สวัสดีครับ สรรหามาให้ดู nai phon ครับ Merry Christmas ย้อนหลังทันหรือเปล่า Merry Christmas นะ ก็สวัสดี ทุกท่านไม่ค่อยได้ออก หน้ากล้องชัดๆสักคลิปเลยนะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ข้างหลังนะครับ วันนี้ก็จะมาเตือนไป ก่อนที่ทุกท่านจะเดินทาง กลับสู่ภูมิลำเนาหรือว่าเดินทางไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับก็มาเตือน อีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลา ไป ออกรถที่จะไปท่องเที่ยว หรือว่าจอดพักที่ไหนสักแห่ง แนะนำให้ทุกท่านไปจอดในปั๊มน้ำมัน ถ้าเป็นไปได้ให้จอดที่แถวแถวอเมซอน หรือว่าร้านค้าในปั๊มที่มี ที่มีกล้องวงจรปิดนะครับเซเว่นน่าจะจอด ไม่มีที่จะจอดเพราะว่ามันเต็มเนาะ ก็ถ้าเกิดไม่มีที่จอดก็ พยายาม ให้ ญาติหรือว่าใครก็ได้อยู่ที่รถสักคนหนึ่ง ครับเผื่อไปเจอแก๊ง แทงหม้อน้ำนะครับ พวกนี้มันเป็นกระบวนการนะครับแทงหม้อน้ำแล้วก็ทำทีมาตีต่างมาช่วยเหลือเรา จะพาเรา ไปที่อู่นะครับอะไรประมาณนั้นนะครับ มันก็เ, เหตุการณ์มันก็จะเกิดขึ้นที่เปลี่ยวๆหน่อยนะเพราะว่าก่อนที่ หม้อน้ำท่านจะ รั่วน้ำรั่วหมดเนี่ยมันก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ขับต่อไปได้ขับต่อไปไม่ได้ไปต่อไม่ได้แก๊งพวกนี้มันก็จะมาทำทีเป็นผู้หวังดี มาช่วยลากรถเรานะไปที่อู่ของเขานั่นแหละอู่พักพวกกัน นะครับแก๊งแทงหม้อน้ำนะครับ ถ้าท่านไม่มีที่จอดในช่วงเทศกาลท่านก็ต้องมีใครสักคน อรออยู่ที่รถมองอยู่ที่รถอยู่ใกล้ๆนะครับ อย่าให้เป็นเหยื่อของมิจฉาชีพพวกนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่จะมาช่วยเตือนทุกท่านก็น่าจะทราบดีช่วงเทศกาล เมื่อเราจะไปไหนมาไหนนะครับรถ รถเราต้องตรวจสภาพให้เรียบร้อยนะครับพร้อม น้ำมันพร้อมนะครับเพราะว่าการจราจรจะติดขัดนะครับ ติดขัดมาก อ่าแล้วก็ช่วงปีใหม่วันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเก้า ธันวาคมก็เป็นวันสุดท้ายของการทำงาน แต่อาทิตย์นี้ก็มีพี่น้องพวกเราเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือว่าเดินทางไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆนะครับ หนึ่งช่วงเทศกาลเนี่ย ฟรีก็จริงนะครับทางด่วน บายพาสอะไรต่างๆไม่ต้องเสียค่า ค่าผ่านทางนะครับ เขาจะ งดเว้นให้ไม่รู้กี่วันเนาะนะครับ ท่านต้องเตรียมพร้อมรถของท่านนะครับ นะครับทั้งคนขับด้วยนะครับต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ สิ่งที่ไม่ควรทำ ช่วงเทศกาลเวลาเราขับขี่ รถ นะครับกลับบ้านนะครับ นะครับหนึ่งนะครับผม เราอย่าไปจอดรถริมทางนะครับผม กฎหมายเขาผิดนะครับไปจอดรถริมทางเนี่ย นอกจากว่าเราจอดแบบฉุกเฉินประเดี๋ยวประดาวแป๊บหนึ่ง นะครับแล้วก็ ต้องมีอะไรสัญลักษณ์ เป็นที่สังเกตเห็นว่าเราจอดอยู่ไม่ว่าจะเปิดไฟผ่าหมากหรือว่ามีกรวย อะไรก็แล้วแต่นะครับ nai phon แนะนำว่า เราน่าจะมีกรวยเล็กๆเนาะกรวยที่ไม่ใช่คล้ายๆกับกรวยตั้งสะท้อนแสง ของจราจรนะแต่มันมีขายอันเล็กๆก็มีนะ อันเท่าๆกับที่ตั้งตามจุดจราจรอะไรต่างๆที่มีสิ่งกีดขวางหรือว่าฉุกเฉินเราก็สามารถซื้อติดท้ายรถไปได้นะครับ บางท่านก็พอเปิดฝากระโปรงหลังก็จะมี แสงเป็นตัวแบบ จอดสัญลักษณ์คำว่าจอด ชั่วคราวแล้วก็มีแสงสะท้อนเวลา กลางคืนหรือว่าเวลากลางวัน นะครับ เราก็ควร จะมีไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับช่วงเทศกาลนะครับ ไม่ควรจอดรถริมทางนะครับถ้าเราไม่ได้ฉุกเฉินนะครับ จอดประเดี๋ยวประดาวถือว่าผิดกฎหมายนะครับตำรวจสามารถ เอาผิดเราได้นะครับจอดชั่วคราวหรือว่าจอด ถ้าจะให้ดีคือ การกั้นใจสักหน่อย ไปหาที่จอด ตามปั๊ม หรือไม่มีที่จอดก็ไปจอดแถวหน้าร้านในหมู่บ้านข้างทางอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเหนื่อยแล้วจะนอนพักผ่อนเนาะนะครับผม ข้อที่สองคืออย่าขับรถย้อนสอน นะครับ อย่านะครับอย่าขับรถย้อนสอน อันที่สามคืออย่าขับรถแซงซ้ายนะ ไหลทางเนี่ย เขาก็ต่อคิวกันนะส่วนมากที่nai phonเห็นต่อคิวกัน พวกเซียนน่ะ ก็ลูดครับลูดซ้ายนะครับ นะครับ ขับซ้ายสุดไปเลย ที่มีไหลทางว่างๆนะครับแล้วก็ไปเสียบข้างหน้าเขาอย่างเงี้ย นะครับ เพราะคนคนเดี๋ยวนี้มัน อารมณ์ร้อนนะครับอาจจะมีสิ่งที่ไม่คาดหวังที่ไม่คาดหมายไว้ เราอาจจะเจอ คนที่ไม่พอใจหรือว่าจริงๆมันผิดนะครับ ลูดซ้าย มันจะเป็นไหลทางว่างๆก็จริงเนาะส่วนมากที่nai phonเห็นก็จะเป็นอย่างนั้นชอบ นะครับ อชอบขับรถตามไหลทาง ทางซ้ายนะ นะครับรถเราก็ต้องเตรียมให้พร้อมนะว่าไม่ว่าจะเป็นพรบประกัน ใบขับขี่ ต่างๆนะครับให้มีให้พร้อมเพราะว่า เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเราอาจจะเกิดขึ้นได้เกิดมีอุบัติเหตุ ชนเชิญมานะครับประกันก็จะ เป็นผู้รับผิดชอบแทนเรานะครับผม นะครับตรวจสภาพรถให้เรียบร้อยนะครับ ตรวจสภาพรถให้เรียบร้อยนะครับ ขับช้าๆนะครับเพราะว่าเอ่อ เอ่อเราจะไปอ้างว่าเบรกไม่อยู่ <laughs> ไม่ได้นะครับกฎหมายเขาไม่ให้นะครับเบรกไม่อยู่ อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับกฎหมายเขาไม่ให้นะครับที่สำคัญที่พวกเราเห็นnai phonขับรถไม่เป็นนะแต่ว่านั่งไปกับพี่กับเพื่อนกับญาติกับลูกกับเต้าเนี่ยเราสังเกตเห็นหลายๆคน นะครับพอเห็นไฟเหลืองเนี่ยเหยียบครับ เหยียบส่งเลย ไม่ถูกต้องนะครับ ไฟเหลืองนี่หมายความหมายคือเตรียมหยุดนะครับท่านต้องถอนคันเร่งเลยนะ ถอนคันเร่งแล้วก็ค่อยเหยียบเบรก นะครับผม จอดในที่ที่เขาให้จอดจะไปจอดทับม้าลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจะไปจอดตารางหมากรุกอะไรประมาณนั้นนะนะครับแต่จริงๆอ่ะพวกเรานี่พอเห็นไฟเหลืองปุ๊บทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าเหยียบ เหยียบนะครับพอเราผ่าไปปุ๊บทางนู้นเขียวนะครับ มันก็จะ เจองานะครับประสานประเสริญอะไรอย่างเงี้ยประสานงาประสานช้างเนาะนะครับอุบัติเหตุอาจเกิดขึ้นได้ ทำให้เป็นนิสัยเลยพอเห็นไฟเหลืองปุ๊บ ถอนคันเร่งเลยครับผม แตะเบรกเลยค่อยๆแตะนะครับผม ครับ ไฟเหลืองนี่เขาคือเตรียมหยุดนะครับ ไม่ใช่เราเหยียบส่งนะ พวกเราเนี่ยชอบ ทันทันหรือเปล่าว่าทันเปล่าว่าเหยียบใหญ่เลยอ่าเหยียบใหญ่ก็ลูดซ้ายไปเออ อ่าลูดซ้ายไปมันผ่านตลอด <laughs> ส่วนมากเราจะเป็นอย่างนั้นนะครับ nai phon ก็เอาคลิปนี้มาฝาก เพื่อ เตือน ทุกท่านที่กำลังเดินทาง ไปเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่หรือว่าคริสต์มาสในช่วงวันหยุดยาวนะครับ ก็ ทวนอีกทีหนึ่งไม่ควรจอดรถข้างทางถ้าเราไม่มีความจำเป็น นะครับไปจอดรถถ้าเหนื่อยจะนอนให้ไปนอนในปั๊ม นะครับไปจอดในปั๊มน้ำมัน จอดในที่ที่ มีกล้องวงจรปิดก็จะดีนะครับหน้าอเมซอนหน้าเซเว่นถ้าไม่มีที่จอดก็ให้ใครก็ได้ เรานอนอยู่ในรถอยู่แล้วมันไม่กล้ามาแทงหรอกมั้ง แก๊งแทงหม้อน้ำนะครับผม รถต้องเตรียมตรวจสภาพให้เรียบร้อยต้องมีครบทุกอย่างพรบ ใบขับขี่ตรวจสภาพรถที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะช่วงนี้ตำรวจตั้งด่านนะครับผม นะครับตั้งด่านทุกจังหวัดเลยนะครับเขาจะตั้งด่าน เขาเข้มงวดนะครับเราต้องมีทุกอย่าง ครับไม่ว่าจะเป็นใบขับขี่ไม่ว่าจะเป็น พรบต่างๆนะครับเตรียมให้พร้อมนะครับ นะครับตรวจสภาพรถขับช้าๆนะครับอย่าแซงซ้ายใจเย็นๆค่อยๆไปนะครับ ไฟเหลืองก็เตรียมหยุดนะครับไม่ใช่เหยียบส่งเนาะนะครับnai phonสรรหาไม่ดูก็มาฝากช่วง เทศกาลคริสต์มาสปีใหม่ ในคลิปนี้นะครับท้ายนี้สรรหาไม่ดูnai phonขอให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จ ทุกประการ คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไป คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับเดินทางปลอดภัย สวัสดิภาพทุกท่านทุกช่องครับสวัสดีครับขอบคุณครับ